เคล็ดลับสู่ความสำเร็จโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์เคล็ดลับที่ 1 คือความอยากรู้ ทุกๆความอยากรู้สามารถทำให้เราเองมีจินตนาการเพิ่มมากขึ้น ยิ่งเราตั้งคำถามมากเท่าไหร่ ยิ่งอยากจะหาคำตอบพร้อมกับมีวิธีการแก้ไขปัญหาเพิ่มมากขึ้นตามมา 2. ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ถ้าทุกคนมีความฝันขอให้พยายามที่จะทำให้ความฝันนั้นเป็นจริง การอยู่กับปัญหานานๆทำให้เราพบเจอจุดที่บกพร่อง และทำให้เราเปลี่ยนความล้มเหลวเป็นความสำเร็จ ข้อที่ 3 อยู่กับปัจจุบัน ถ้าเรามีเป้าหมาย จงทำเป้าหมายปัจจุบันให้ดีที่สุด อย่าไปคำนึงถึงอนาคต และอย่าไปกังวลกับมันมาก ข้อที่ 4 การจินตนาการทำให้เรามีพลังมากที่สุด บางครั้งการจินตนาการมีความสำคัญมากกว่าความรู้ ข้อที่ 5 ทำผิดพลาดพลั้งบ้างก็ได้ เพราะผู้ที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว ล้วนเคยมีความผิดพลาดมาแล้วทั้งนั้น ความผิดพลาดจะทำให้เรามีบทเรียนที่มีคุณค่า และสามารถที่จะต่อยอดได้ทุกครั้งไป ข้อที่ 6 ความรู้ล้วนมาจากประสบการณ์ของเราทั้งสิ้น เคล็ดลับสู่ความสำเร็จที่อยากจะเชื้อเชิญให้ทุกคนประสบความสำเร็จไปด้วยกัน จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ